ใครชอบแบบสุดมาลองดูคันนี้ก่อนนะว่ามันสุดจริงหรือเปล่านะครับ กับเจ้า ฟอร์ดเอเวอเรสต์ นะครับ 3.2 TITANIUMPLUS 4 Wheel Drive นะ เป็นตัวพัดหลังคาซันรูฟนะครับ ซึ่งออปชั่นมาเต็มมากนะครับ ราคาวันนี้คุ้มค่ามากนะครับ ใครซื้อใช้เนี่ยประหยัดไปแล้วนะ 1 ล้านบาท แล้วก็ของแต่งเนี่ยต้นตาลเบิกให้ใหม่หล่อๆอย่างนี้ทั้งคันเลยนะครับ หน้าคันนี้นะครับเลือกใช้เป็นตัว F150 มาให้นะครับ ก็มีความโหดโหดดุดันในสไตล์ F150 นะครับ ไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะ ตัวไฟหรี่มัสแตง3เส้นนะครับ หรือจะเป็นตัวโคมนะครับที่รมดำมาเพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับ ตัวจมูกติดตั้งให้ใหม่นะครับ เป็นทรงพิแรดใหญ่ๆเต็มๆ พร้อมสี two-tone นะครับ และกระจังหน้านะครับดุดันด้วยตัวไฟ daytime 3 เม็ดแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับทะเบียนก็สวยนะกง26 แต่ว่าเป็นชลบุรีนะครับ แต่ถ้าเผื่อใช้ชลบุรีหรือว่าระยองนะครับ ก็สามารถใช้ป้ายนี้ต่อได้เลยนะ มาดูล้อดีกว่า อันนี้เลือกใช้ให้แบบสุดตารางเลยนะครับ เป็นสเปคเมกันออฟโรด-44นะครับ ขอบ 20 นิ้วแบบนี้ พร้อมยาง MT33 นะครับ เจ้าของเก่าเลือกใช้เป็นตัวโช้คของ YSS นะครับ ก็สปริงสีแดงนะ เพิ่มความนุ่มความหนึบเข้าไปนะครับ บันไดข้างก็เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็นของตัว Option 4WD นะครับ แต่ผมชอบตรงนี้ นี่สติกเกอร์พี่เสือนะครับโหดดุดันไม่แพ้สีอื่นเลยนะครับ ด้านหลังอ่ะกันชนท้ายเสริมนะครับ Option 4WD เช่นกันนะครับ ตัวคิ้วกลางใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะ เป็นตัวไฟ 2 สี เวลาเหยียบเบรกจะเป็นสีแดงให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับเบาะแถว 3 พับไฟฟ้าก็เป็นออปชันที่ค่ายอื่นยังไม่มีให้เลยนะอ่ะมาดูข้างในดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ย นานๆเจอทีเพราะว่ารุ่นปี 15 ส่วนใหญ่จะเป็นสีครีมนะครับ แต่คันนี้เจ้าของเก่าเลือกใช้เป็นโทนสีดำมา ให้ดูพวงมาลัยสวยไหมเป็นแบบคาร์บอนเคฟลาแล้วก็แถบสีเหลืองมาให้แบบนี้ด้วยนะครับ ก็สวยงามดุดันดีเนาะเบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับ จอระบบ SYNC 3 ให้นะครับ วิทยุนะครับแอร์หรือว่าจะเป็นระบบนำทางก็มีมาให้ครบชุดนะครับ หลังคาจะได้เป็นแบบ panoramic ใช่ไหมครับ หลังคาแก้วขนาดใหญ่มาพร้อมซันรูฟที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับคันนี้ตัวท็อปเนาะจะได้ขับ 4 มาเลยนะครับ สามารถเล่นถึง 4 โหมดด้วยนะ โหมด normal นะครับ โหมดทะเลทรายนะครับ หรือจะเป็นโหมดฝนตกนะ หรือจะเป็นโหมดล็อกที่วัยรุ่นหนักๆก็ทำได้นะครับ diff lock ก็มีมาให้นะครับ เป็นตัวล้อหลังแบบไฟฟ้าเลยนะ แล้วก็มีระบบการลื่นไถลมาให้ครบชุดเลยนะครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่ 156,000 กิโลนะครับ นี่เครื่องยนต์ดีกว่านะครับ ใหญ่มากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 5 สูบ 3,200 ซีซีนะครับ เต็มๆนะ มาพร้อมกับแรงม้าที่ให้มาถึง 200 ตัวนะครับ ก็ขับสนุกนะ ขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยกำลังเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ โครงสร้างดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะดูแก้มนะครับ แก้มฝั่งนี้นะครับ แก้มซ้าย คานหน้า คานกลาง สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ แบบนี้นะครับ คานฝั่งซ้ายนะครับ ซับในเนาะ น็อตเนิร์ดนะครับ จากโรงงานยังไม่เคยขยับเลยนะเพื่อนๆ และนี่โอ้โห น็อตฝาหน้ายังไม่มีขยับเลยนะครับ สวยมาก อ่ะ ฝาแท้เป็นอย่างไรต้องมีโลโก้ฟอร์ดนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ครบถ้วนหมดเลยนะ ไม่เพียงแค่ด้านหน้านะครับ รอบคันประตู4บาน ฝาท้ายก็เดิมนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะอ่ะมาฟังราคาดีกว่านะครับ ค่าตัวน้องคันนี้เนี่ยจากป้ายแดงเท่าไหร่นะครับ รุ่นท็อปสุด 799,000 บาทใช่ไหมครับวันนี้ต้นตาลนะครับนำมาตกแต่งให้แบบครบชุดเท่ๆแบบนี้นะครับและราคาดีๆด้วยนะครับผมเสนอขายให้เพียง 799,000 บาทเท่านั้นเพื่อน คุ้มไหมนะครับประหยัดไปแล้ว 1 ล้านบาทนะครับของแต่งก็เบิกใหม่เท่ๆแบบนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุด 4 wheel drive นะครับซื้อเงินสดก็ได้เงินผ่อนก็ได้เพราะผมมีบริการไฟแนนซ์ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็จัดส่งให้ฟรีนะทั่วประเทศเช่นกันนะครับที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์อีก 1 ปี 20,000 กิโลด้วยนะครับและสุดท้ายคือต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน